สนับสนุนโดยซีมาครีม
ขอตังค์กินข้าวเลยนะครับคนสวยครับขอตังค์เลยครับ มีไหมครับ ขอบคุณครับ ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับเจ๊ขอตังค์กินข้าวหน่อยครับ เออพี่ครับขอตังค์กินข้าวสักยี่สิบนะครับผมยังไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่เช้าแสบท้องมาแล้วครับ
เมื่อกี้น้องขอพี่เท่าไหร่นะ
ขอตังค์ยี่สิบจะไปกินข้าวครับ
เหรอ
ครับ
ถ้างั้นพี่ให้สองร้อยเลย แต่มีข้อแม้น้องต้องไปกับพี่
ไปไหนครับ
ไปบ้านพี่ไงพี่จะพาน้องเนี่ยไปให้เมียพี่ดูจะให้มันดูว่าไอ้คนที่ไม่กินเหล้าไม่เล่นการพนันไม่เที่ยวผู้หญิงเนี่ยสภาพมันเป็นอย่างนี้ <laughs> ไปกับพี่
ไม่ไปครับพี่
ไปนะพี่ให้สองร้อยนะ
ไม่ ผมจะเอายี่สิบ
เพิ่มอีกห้าสิบเป็นสองร้อยห้าสิบไปพี่ไปให้สามร้อยเลย
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยสายคอลลาเจน Lotus Impression
นักชกของเรานะครับเป็นนักชกที่มีสไตล์การชกของเขาชอบคลุกวงในนะครับ
ชอบคลุกวงในนอกจากชอบคลุกวงในนะคะชอบคลุกข้าวคลุกกะปิด้วยค่ะ
ครับผมอ๋อก็ของไทยก็ต้องกินของไทยนะครับคลุกวงในแล้วเขามีปากเหม็นเนี่ยเป็นอาวุธของเขานะครับ
โอ้โห
พร้อมหรือยังครับที่จะพบกับเขาเขามีฉายาว่าคุ้มปากอเวจีสินสมุทร สอกลิ่นเหม็น เฮ้ย ผิดมุมแล้ว
อ่าอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อ
อยู่นี่
ใส่นวมซะถอดเสื้อแล้ว
ครับ
อืม
วันนี้ผมจะชกให้ดีที่สุดเลยครับครู
อืมต้องให้ดีที่สุดการเป็นนักมวยต้องอยู่ในระเบียบวินัยจำครูเข้าไว้อย่าออกนอกลู่นอกทางไม่ใช่ว่าบอกก็เมียว่าจะไปพัทยาแต่ว่า เออตัวเองไปโผล่ที่โคราชอย่างเงี้ย มันยังไง
คืออย่างนี้คือ
ฮะ
คือว่าวันนั้นนะครับ ผมหลับแล้วคนขับรถครับขับหลงนะครับ <laughs> หลงไปโคราชครับ
คนขับรถขับหลงไปโคราชอย่ามากระล่อนกับครู
อันอันนี้ผมไม่ได้กระล่อนกับครูครับอันนี้ผมกระล่อนกับเมียครับ
อย่างนี้ใช้ไม่ได้นิสัยนักมวยแบบนี้มันไม่อยู่ในระเบียบวินัยเข้าใจไหม
ครับครับ
และไอ้ที่ว่าน้ำมันเครื่องเต็มตัว บอกว่าเมียว่ารถเสียนะรถเสียจริงหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เสียครับคือผมเปิดฝากระโปรงแล้วเอาน้ำมันเครื่องมาทาตัวให้เลอะครับว่ารถเสียผมจะได้กลับดึกได้ครับ
มึงอย่าทำอย่าทำอย่าทำ
เฮ้ยเฮ้ยทำไม่ได้ครับไม่ได้ครับออกนอกครับพี่เลี้ยงออกนอกกันครับสอนมวยเสร็จแล้วก็ลงไปนั่งได้แล้วพี่เลี้ยงเข้าใจไหมครับ
ครับครับ
อ่า
วันนี้ผมจะ
ต้องชกให้เต็มที่
เต็มที่แล้วผมจะชกให้ตายคาเวทีแล้วครับดีกว่าผมไม่ตายที่บ้านครับ
สอนเสร็จแล้วนะครับถอดมงคลนะครับ
นะโมนะเมียงตะเที่ยงหัวล้าน ยายตุ๊กนมยานยายสังวานนมโต อาทุผีปู่พี่ย่าผีตาพี่ยายผีมอเตอร์ไซค์คว่ำชักตายแงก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 
เอาเดี๋ยว ครูเข้าเลยครับครูเข้าครับ
ดีดีดี
พร้อมนะ
เอาให้เต็มที่นะ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่เกมของเรานะครับหลังจากที่คู่ผัวเมียได้ต่อยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราเดินทางมาสู่คู่ที่สองครับคุณผู้ชมครับคู่นี้เป็นคู่ที่คุณผู้ชมน่าจับตามองมากครับเพราะว่าระหว่างยกเนี่ยจะมีนางแบบในชุดนอนก็ออกมาชูป้ายบอกด้วยครับ <laughs> จับตาดูไว้ดีครับแฟนๆครับคุณผู้ชมครับและก็แฟนๆยังอยู่กับผมครับน้าติงตองครับรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมครับ <laughs> แต่ผมบอกไว้เลยนะครับว่าคู่เนี้ยผมจะต้องพากย์สดครับมวยแล้วก็ต่อยกันสดๆแล้วถ่ายทอดสด ผมเลยต้องพากย์สด
เพราะอะไรถึงต้องพากย์สดครับ
เพราะผมต้องการเงินสดครับ
ยังต้องลงมารับมุกให้มึงอีก
นี่ครับกรรมการเราช่วยเหลือกันครับเอาละครับคู่นี้นะครับเป็นการชกกันระหว่างร็อกกี้บ้านบัวครับจริงๆท่านอาจจะงงครับว่านักชกชาวต่างชาติเนี่ยทำไมนามสกุลมันเหมือนคนไทยครับเพราะบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยเป็นลูกครึ่งครับพ่อเขาเป็นทหาร จี ไอ แม่เป็นแม่ค้าขายส้มตำยุอุดรครับพอแม่เขาตั้งท้องครับทั้งคู่เดินทางกลับไปยังอเมริกาเพื่อหวังว่าจะให้ลูกชายเนี่ยเขาถือสัญชาติอเมริกาครับแต่ว่าพอคลอดออกมาครับเดชะบุญคุณพระช่วยสีผิวของเขาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เลยครับพ่อเขาจึงส่งกลับมาอยู่ที่บ้านบัวเขาจึงมีชื่อว่าร็อกกี้บ้านบัว แล้ววันนี้ครับเขาจะทำการชกกับสินสมุทรสอกินเหม็นในรุ่นเวลเตอร์เวทหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับเอาละครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วครับนางแบบในชุดสยิวกำลังจะออกมาแล้วครับคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะเซ็กซี่แค่ไหนขอเสียงปรบมือ เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับคุณ ไหนอะเซ็กซี่ นี่มันเซ็กเสื่อมนะครับ
ไม่น่ารักเลย นี่มันชุดนอนค่ะ ชุดนอน ชุดนอนแบบว่าหน้าหนาวอะค่ะ
โอ้โห ชุดนอนหน้าหนาวแล้วทำไมต้องใส่หลายชิ้นขนาดนั้นล่ะครับ
อ้าวเดี๋ยวบ้านดิฉันไม่มีเครื่องทำน้ำร้อน เวลานอนนะก็ต้องใส่แบบว่าหลายๆชั้นจะได้หายหนาว แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ยกที่สองไม่ใช่ชุดนี้ค่ะ
ฮะ
เป็นชุดนอนหน้าร้อน
นี่นี่หนูรีบไปเปลี่ยนชุดนอนบางๆยกสองเตรียมตัวยกสองเลยครับ
ได้ค่ะ
เริ่มยกที่หนึ่งครับคุณผู้ชมครับ
นี่นี่
เอาแล้วครับ สินสมุทรครับผู้มีอาวุธคือด้านกินปากครับเขาจะใช้ อาวุธที่เด็ดของเขาได้หรือไม่ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ร็อกกี้ก็ยัง footwork ล็อกอยู่จดจดจ้องจ้องเข้าไปสินสมุทรยังจ้องร็อกกี้ก็จ้องครับยังไม่ทำอะไรกันแล้วล็อกวงในนะครับคู่วงในเขาจะปล่อยหมัดเด็ดได้หรือไม่สินสมุทรจะปล่อยหมัดเด็ดกินปากของเขาไปไปแล้วโอ้โหถึงกับมึนครับล็อกกี้ถึงกับมึนคุณผู้ชมสินสมุทรครับได้ใจวิ่งเข้าไปอีกครั้งครับ ว้าวโอ้โหเรียบร้อยครับล็อกกี้ล็อกกี้ถึงกับสุดครับสินสมุทรสินสมุทรยังเข้าไปต่อจับเน้นๆครับปล่อยทีเด็ดของเขาคือกินปากปล่อยไปพวดไว้แล้วพวดไว้แล้วเรียบร้อยครับโอ้ยล็อกกี้ล่วงไปแล้วกรรมการเข้าไปดูแล้วครับดูอาการนับนะครับเข้ามุม
เข้ามุม เข้ามุมเข้ามุม
กรรมการถึงกับสู้เหมือนกัน
ตัดคะแนนตัดคะแนนตัดคะแนน
กรรมการสั่งตัดคะแนนสินสมุทรแล้วครับ
หนึ่ง สองสาม สี่ห้า
อ้าวล็อกกี้ทำท่าจะฟื้นแต่ล่วงลงไปเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
หกเจ็ดแปด หมดยกครับผม
โอ้โห ระฆังหมดยกพอดีครับ
ครับผมครับผม
ตนอะไรมากไหม ตนอะไรมา
ปากมันมันเหม็นมาก
เออทำอะไรดี อ่ะอ่ะ โอเค อันนี้ยาเกะปากเมนคอนอาบะทำชิเลย
ชิดเลย
ครับผมนี่เก็บไว้เก็บไว้ตรงนี้โอเค ดีมาก
วิธีการชกมวยมันต้องรู้ชั้นเชิงเขา
ครับ
ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าชกหลับหูหลับตาชก ที่สอนไว้จำได้ไหม
พอจะจำได้ครูครูอีกสักนิดนะครับมันมันมันยากอยู่หน่อยเดียวเองครับ
เอาฟังฟังใหม่ฟังใหม่ฟังใหม่
ครับ
ฟังใหม่แล้วจำดีๆที่สอนไว้แล้วจำ
ครับครู
เอานะ
อ่า
เออเงเง เงย เออเงเง เงย
เอองงชะเฮงงงงงงง
จะเลยทำไมเนี่ย เออเง เงย
เออ เงงเงงเฮงเงงเงงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พูดถึงมวยมวยมวย เราต้องช่วยอนุรักษ์ไว้
พูดถึงมวย
โอ้โหมันอะไร
มวย
มันไม่มันมันไม่จำเลยจริงๆอ่ะ
อะไรครับครู สอนดีๆคุณคุณคุณเข้าไปเข้าไป
สนับสนุนโดยสบู่เบเน็ต ซี แอนด์ อี
เออครูครับครู
ฮะโอ้
ผิดแล้วฮะนี่แป้งครับน้ำอยู่นี่
โอ้ โอ้น้ำน้ำอยู่นี่น้ำนี่โทษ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 
ว่างๆก็ไปตัดแว่นตัดอะไรบ้าง โอเคไหม
โอเคไหม
โอเคครับ
เออจำไว้นี่นี่นี่จำไว้จำไว้เดี๋ยวดูดูดูการการเข้าชั้นเชิง มือกาดอย่าตกไหนมือมือมือไหนดูมือดิมือเนี่ยเมื่อกี้กาดตกมือนี้จำไว้จำไว้นี่นี่นี่ มือนี้อย่าตกอย่าตกมือนี้ต้องอยู่อย่างนี้มือนี้มือมือมือ ขาไหนขาขา ขาไหนยกมาแล้วมาขาเนี่ยจำไว้จำไว้ จำไว้ เวลาเวลาอยู่กับคู่ต่อสู้นะตาเนี่ยไหนตาตาตา
ผมว่าไปสอนที่บ้านดีกว่านะครับครู เดี๋ยวนักมวยจะระบมนะฮะ เดี๋ยวนักมวยจะระบมกันหมดที่สอนเสร็จยังเนี่ยครู
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เลี้ยงลงข้างล่างเลยครับมวยนักมวยพร้อมไหมครับ
เอาเอามา
โอเคพร้อมไหมฝั่งนู้นพร้อมนะพร้อมนะ
จำไว้นะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับก็กลับเข้ามาสู่เกมอีกครั้งครับผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยกำลังลุ้นเหมือนผมเลยใช่ไหมครับลุ้นว่าน้องชะอ้อนคนงามนะครับจะมาในชุดหน้าร้อนบางๆครับเขาจะสวยเซ็กซี่ยังไง เชิญชมเลยครับคุณผู้ชมมาแล้วครับน้องชะอ้อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไหนแกบอกว่าเป็นชุดนอนหน้าร้อนบางๆไง
อ้าวก็นี่ไงล่ะคะชุดนอนหน้าร้อนใส่เสื้อยืดกับกางเกงเจเจนอนแล้วเย็นว่าเย็นว่า
โอ้ โอ้มันไม่ใช่บางๆเสื้อในเกงในเงี้ยเหรอ
อ๋ออยากบางแบบนั้นใช่ไหมคะจัดให้ค่ะ
ไหนอะ
เฮ้ย
ฮะ
บ้าแล้วกูหัวใจวายตายมาทำไงเนี่ย
ไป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 เสียลูกตามากลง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 
เชิญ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  ไปเลย ลงไปได้แล้วไปไป ไปเดินไป
เอาละครับเข้าสู่ยกที่สองครับคุณผู้ชม
พร้อมนะ ชก
เอาแล้วล็อกกี้จะแก้เกมยังไงครับคุณผู้ชมต้องดูครับและสินสมุทรจะใช้ไม้เด็ดของเขาได้หรือไม่คือกินปากที่เหม็นของเขาครับ สินสมุทรจดจดจ้องจ้องล็อกกี้เข้าไปเอาแล้วคู่ไปแล้วสินสมุทรจะปล่อยไม้เด็ดของเขา แต่มันเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม โอ้ ล็อกกี้มีไม้เด็ดครับชี้เข้าไปสินสมุทรสินสมุทรยังล็อกอยู่เอาแล้วโดนฉีดอีกแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นล็อกกี้ไม่สะทกสะท้านสินสมุทรงงครับสินสมุทรฟ้องเอาแล้วโดนต่อยเข้าไปแล้วล่วงไปแล้วครับ โอ้ยสินสมุทร
เบรกเบรกครับผมครับผมพยาบาลครับแผลแตกครับแผลแตก
ค่ะ อ๋ออ๋อ
แตกครับเชิญคุณหมอออยครับ
ค่ะหมอมาแล้วค่ะเอ้า ขอขอดูหน่อยสิคะ
แตกครับหมอ
ไหน
แตกครับ
อุ้ยกรรมการคะแผลแตกค่ะอย่างนี้ต้องทำการห้ามเลือดก่อนค่ะอ่ะค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวหมอเอาเอายาแป๊บนึงนะคะ
ครับผม ดูแผลครับหมอ คุณหมอครับเลือดออกใหญ่นะครับหมอ
ไหนไหนโอ้ตายแล้วโอ้ยนี่แผลลึกอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยหมอต้องต้องต้องทำการห้ามเลือดเป็นชุดใหญ่เลยสักสักครู่นะคะสักครู่สักครู่เดี๋ยวขึ้น
ชุดใหญ่ ได้ครับได้ครับครับผม หมอครับหมอหมอครับ
แตกแตกเลือดเลือดไหลเลือดไหลใหญ่อะครับ
แตกครับแตกใหญ่แล้วครับ
วายถ้างี้หมอขอขอเย็บสักเข็มได้ไหมคะไม่ว่านะคะโอ้ยเดี๋ยวอยู่นิ่งอยู่นิ่งอย่าขยับมากค่ะถ้าเกิดคุณยิ่งขยับมากเลือดมันจะออกเยอะ
ได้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 ครับ
ครับแล้วเวลาหมอหมอก็อยากขยับเยอะครับมันดูไม่ทันครับ
สักครู่นะคะสักครู่
เออ
อุ้ยเดี๋ยวสักครู่นะคะ
เออคุณหมอได้แล้วคุณหมอครับ คุณหมอไม่ต้องหันมา อยากได้อะไรบอกครับเดี๋ยวกรรมการช่วยหาให้
แล้วก็ฉีกมานิดนึงนะคะ
อันนี้ใช้ไหมครับไอ้นี่
อันนั้นมาถุงมือ
ใช้ไหมครับ
ไม่ต้องใช้ค่ะ
เอาครับก๊อตนี่นะครับ
เออถ้าเกิดคุณจะยิงไอ้นี่นะคะคุณยิงไอ้สองตัวนู่น
นี่ก็ไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคโอเคนะเดี๋ยวหมอทำการห้ามเลือดให้นะคะ
ครับผมแล้วจะชกต่อได้ไหม
อืมโอ้ได้ชกได้ค่ะถ้าเกิดหมอห้ามเลือดแล้วชกได้เลยอ่ะสักครู่นะคะสักครู่ค่ะ
ครับ
โอ้ย
ชกได้เลยค่ะ
เชิญครับคุณพยาบาลครับอ่าเอาลุกขึ้นมาครับนักมวยลุกขึ้นมาครับเชิญครับคุณหมอ อ่าคุณหมอครับเป่าครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยนะครับเชิญนักมวยครับเชิญครับ
เอาละครับยังชกต่อได้ครับสินสมุทรครับหลังจากการทำแผลของหมออ๋อยครับ
ชก
อย่าเข้าไปจะปล่อยทีเด็ดได้หรือไม่กินปากแล้วโดนล็อกกี้ล็อกกี้ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายโอ้ยล่วงไปอีกแล้วครับ
โอ้ย ครับผมครับผม
โอ้ ล่วงอีกแล้ว
ครับผม หมอครับ
แตกอีกแล้วครับ
แตกครับหมอ แตกครับ
แตกครับหมอ
นะคะ
หมอดูครับ
เอาเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่งค่ะ เอาสมานแผลนิดนึงนะคะอ๋อ
หางเลยนะครับคุณหมอครับ
นะคะแป๊บหนึ่งค่ะ โอเคโอเคอย่าอยู่เฉยค่ะอย่านิ่งอย่าอย่าอยู่อย่าอยู่
โอเคนะครับหมอ
ครับผม
โอเคอ่ะชกได้เลยค่ะ
ไม่แน่นเนี่ยฮะเพราะก๊อตไม่แน่น
เออ โอเคอ่ะขออุปกรณ์อุปกรณ์ค่ะอุปกรณ์หมอด้วยค่ะ
เรียบร้อยครับ โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็กรรมการยังให้ต่อ
โอเค ชก
สินสมุทรสินสมุทรก็หลบไปหลบซ้ายหลบขวา ล็อกกี้ยังทำอะไรไม่ได้สินสมุทรก็ footwork ดีครับโดนเตะตัดลำตัวเตะขาไป ต่อยไปต่อยซ้ายไปล่วงอีกแล้วกรรมการห้ามเลยครับสินสมุทรสินสมุทรพิงเชือกแล้วครับโอ้แตกครับแตกอีกแล้วครับ
โอ๊ยไม่ไม่ จับจับ จับ ครับผม หมอครับ ถุงน้ำตาเนี่ยฮะ
ถุงใต้ตาถุงใต้ตา
ถุงใต้ตาฮะ
โอ้ยตายแล้วเข้าไปแป๊บนึงค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วมาแล้วค่ะค่อยชั่วหน่อยอ่ะกรรมการช่วยจับหน่อยค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะอ่า โอเค โอเคเลยปุ๊บ อ่าขอบคุณค่ะช่วยย้ำหน่อยสิคะให้มันแน่นให้ประกอบแน่นๆค่ะปั๊บอ่า โอเคชกได้
หมออ๋อยห้ามเลือดเสร็จเรียบร้อยครับสินสมุทรยังชกต่อได้ครับ
ชก
แต่ดูเอ้าเกิดอะไรขึ้นกับสินสมุทรเกิดอะไรขึ้นกับสินสมุทรยังหาล็อกกี้ไม่เจอสินสมุทรยังเดินไปกรรมการเอ้า แล้วสินสมุทรล้มลงไปยังอัปคัดลูกซ้ายลูกขวากรรมการเข้ามาสินสมุทรเวียงล้มลงไปสินสมุทรยังเข้ามาได้สินสมุทรล้มลงไปกรรมการเข้าไปห้ามไปดูครับเอ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นครับสินสมุทร
แตกครับแตก
สินสมุทรบอกว่าแตกอีกแล้วครับ
บอแตกครับ
อุ้ยตายแล้ว
ปากครับ
ปากแตกเลยอ่ะ
อะไรฮะ
ค่ะอยู่เฉยๆค่ะอยู่เฉยๆแป๊บนึงนะคะ อ่า โอเคค่ะ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะพูดอะไร อะไรครับ
เออช่วยเปิดไฟเบิกทางกันสักข้างได้ไหมครับ
อ๋อมองไม่เห็น
เอาข้างนี้นะคะข้างนี้ค่ะ
มันมันจะเป็นอันตรายไหมครับคุณหมอ
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
เปิดนิดนึงเอานิดนึง
รู้สึกแผลจะเลือดจะหยุดแล้วนะคะ
ให้เขาชกได้
เปิดได้นิดนึงค่ะไอ้ฝั่งนี้ละค่ะฝั่งนี้ละค่ะนี่นี่อ่ะเปิดเลยค่ะ
ไม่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 คนละแง้มนิดเดียวดีกว่า
เหรอ ดึงออกดึงออกนี่นี่ไง
ได้ได้ได้
ดึงนี่ค่ะ
นิดนึงนิดนึงตรงนี้ได้ไหม
โอเคนะครับ
เห็นไหมครับ
โอ้เห็นชัดเลย
ชกต่อได้นะครับ อยู่นี่ครับ
รวมมา โอเคครับ ได้เลยครับ
ก็
ยังต่อยได้ครับทางด้านของสินสมุทรครับอ้าวแต่ทำไมครับต่อยออกซ้าย ต่อยออกขวายังต่อยไม่ตรงครับยังหาจุดโฟกัสไม่เจอ
เบรกเบรก
กรรมการสั่งแยกก่อนครับ
เบรกเบรก
ตัวเลื่อน
ที่ทำน้ำมันลื่น
ทาน้ำมันป่ะ
กรรมการไล่ไปเช็ดตัว
เฮ้ย ชก
สมุทรจะได้ต่อยไหมครับต่อยไปยังยังตั้งการกันไว้เอาแล้วต่อยออกซ้ายต่อยออกขวาต่อยออกซ้ายต่อยขวากรรมการสั่งแยกครับการให้เช็ดน้ำมันครับสินสมุทรยังต่อยไม่ได้ครับ
ต่อยขวาต่อยขวา
ไอ้สินสมุทรต่อย
ซ้ายซ้าย
ต่อยซ้าย
ขวา
ต่อยขวา
ก็มึงใส่นวมผิดเนี่ย
แล้วกรรมการก็บอกว่าใส่นวมไม่รู้ครับ